สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็ลงมา หาเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้องอยู่คันนานี่แหละ ลงมากับ บ่ได้เว้าหลายลายพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะเฮาก็ออกแล้วนี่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 พี่น้องนี่ เห็ดเผาะฝาย นี่พี่น้อง เห็ดเผาะฝายเนาะ นี่ มา นี่นี่พี่น้องนี่ นี่แตกๆเลย โอ้ตัวนี้ยังน้อยอยู่เลย มันกำลังออกพี่น้องนี่ กำลังเป็นอันนี้ น้อยๆ เห็ดเผาะฝายเห็นบ่นี่ กำลัง นี่พี่น้อง เห็ดเผาะฝายเห็นบ่
พี่นุพี่นุหามาทางพี่นุหาไปเลย
โอ้
ได้น้อยหนึ่งแค่เนี้ย
นั่นแหละทิวแม่นโลดนะ แตกอยู่นะ
เย่
งานนี่นี่เอาบ่วงนี่ นี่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 
เย่นี่
เออ
นี่คุณอาสองดอก
ใช่เออเอาบ่วงงัดเนาะ
โอ้ยอย่าเอื้อยได้น้อยหนึ่ง
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่
นี่
นี่นี่นี่ แมนหมดเลยนี่ นั่นแหละ
แม่นโอ้แม่น
แมน
นี่ได้ตัวหนึ่งไหม
โอ้ก็ได้ลายแท้ได้ตัวเดียว
เอ้ยได้น้อยโตแล้วหนู
พอดีแซ่บเลย
นี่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 
แกงกิน
ขอนเอาขอนเอา
บ่ต้องหยำอื่นเลย
แกงกินวัวต้องย
เอออื่นเลยลูก
เป็นละงู
แมนบอนี่
กำลังเริ่มออก
นี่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  กับพี่พี่มองควายเคียนี่ ขวัดเอาดูทิว
ก็ยกน้อย
โอ้ยยังน้อยว่ากินเลย
เอา มันน้อยเนาะมันน้อยแล้วบ่เอา
ก็นอนในที่รถ
นี่เด้
มันกำลังออกเนาะ
อืม
บางแต่ว่ามืออื่นมือฮื้อมาจอบมันก็มีอีกเด้
เอาเลยนะ นี่เลย อ่าเนี่ย
หมดแล้ว
ต้องเพิ่งเสียว่า
โอ้ตัวนี้ยังน้อยๆเลย เออมันยังน้อยนี่โอ้ยน้อย
เนี่ย มันยังน้อยแต่มันเสียนะครับ
น้อยแห้งเนาะน้อยแห้ง
มันยังน้อยอันนี้
นี่มันต้องก็ มันต้องก็เตะ ใหญ่บ่ทิว
ชอบไปก่อย
โอ้สามนิ้วก้อยมันก็ใหญ่แล้วนี่นี่เอาซ้ำนี่นี่
บ่บ่ซ้ำบ่ซ้ำ
เอา
เขาต้องมีปกติ ไปไปหา
มันน่าสิเต็มเจ้าเผือกอยู่คือแบบไปหาอยู่กับขมอดำนะเนาะ
หาเฮ็ดก่อน อืมไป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 
เขาจำไม่ได้
โอ้ยไทยนั่นแหละจะไปเนาะ
เขาว่าสิไปอยู่
อืม
เมื่อวานนี่เขาชวนไปบ่อนไปบ่
ชวนไผ
ชวนเขาเหรอ
ไผชวน
มาดัก
จำ
อ่า
สิพาไปไปสองคน
ว่านั่น
ไปไปไปนำ
ไม่รู้
เขาคนมีทางไปต่อเขาไม่เป็นของ
ไปสองคนอีกบ่เฮ้ย
หาเฮ็ดนี่
หมดแล้ว
นี่คิวงานเป็นงานแต่บ่ได้ดอกคือนะพูด
นานโอ้ย
เห็น
มา
เลี้ยวหาเห็ดก็บ่เห็นเนาะ
เอ้ยมาย่างไปแบบที่มาเฮ็ดจะได้
<laughs>
ยานไปเยอะ
มาย่างมาลบตรงนี้
จิโน่เขาอยากเหยียบไปเหยียบมา
ว้ายเจ๋งละ
มันบ่คือเห็ดฟออันหนังเนาะมันหาง่ายเนาะ มันเห็นดอกมันโลด
พอนางงามมันเห็นดอก
เออ คันเห็ดฟอฝ่ายบัด เห็นเป็นใยๆๆมัน กับมันแตกมาแล้ว
มันใหญ่ นี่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 ดอกหนึ่งในคิว
เออ เจ้าก็ขวดเอาแล้วเจ้าก็บ้าคนเนาะ
ไปเลยตรงกลางอ่ะ
ต้องตาดๆเพิ่นว่า
เออี ต้องมีตาทิพย์ด้วยจังเห็น
<laughs> เออฉันบ่ได้กิน
เอาทำนิ้วโป้มา
พอฝ่ายมันหายาก
ฉันบ่ได้กินเด้อ
นางมันมันสิฟูโลด
อืม แม่นเห็ดเพาะหนังมันสิหาง่ายหาม่วนเดะ มันฟูเต็มอยู่อันนี้ก็มันก็ฟูอยู่ดอก
เพราะฝ่ายกระม่วนนะคะมัน
ม่วน
หลายอะ
เอ้าตัวนี้มันอยากน้อยพอดีแล้วมันยังหย่ำอ่อนปล่อยโลด น้อยตัวนี้
จิหนุหาเชียมาขวดไปจิหนุไป
<laughs> ขุดคะน้าขาดแล้วบ่ หมุนหมดแล้วเนาะ
เตรียมจบ
แต่เก่าก็ให้ผู้ไทยนี่ก็มีเด้
ง่ายว่าเลย
เดี๋ยวนี้มันเช่าออกแล้วบ่
เดี๋ยวนี้แล้ว
อย่าเร่งแห้งนะบอกเกิด มันเจ้าแห้งอย่าเร่ง
ป้าอยู่
หมดแล้วบ่
ใช้เงินพวงอยู่
<coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง แต่เก่าให้นี่ก็มี ปีนี้ ปีนี้บ่ออก กับคันนี้เนาะ คันมันสิมี มีอยู่พี่น้องนี่ นี่ ออกอยู่คันนี้ก็ได้
นี่เราใส่ผู้หนูอยู่นั่นลูก
พี่พี่เฮ้ย
ไม่ใส่มันไปซื้อมา
นี่นี่นี่
หาเห็ดนี่ล่ะ
ปัดเอาเลย
เนี่ยตัวบอซินนะมา
น่า
ตัวถือ
ใช่เนาะเราเห็นเมื่อกี้นี่ นี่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  เออ นั่นแหละ มันก็ออกอยู่แถวนี้ก็ได้
มันหนักของเวลา
แต่มันหักออกบ่หลาย
เออ
หมดเท่านั้นบ่
เย็น
มันคือบ่เต็มอยู่เนาะ ใหญ่บ่โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยพอดีแล้วแหละมันยังอ่อนน้อยน้อยน้อยโหลดกินกันนะ นี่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 เห็นบ่พี่น้องนี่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 
บ่เผื่อจะไป เผื่อจะไปล่างเบิดบ่ซินเลย
เออนี่ชั้นนี่คือเนาะ
อืม
เอา
เนี่ย
เออตัวนี้ยังคือแล้วตัวนี้เนาะ
เผื่อจะไปล่างเผื่อจะไปขูด
หมดแล้วอีหยังอันนี้ โมแม่ แถวใดหลายเนาะเห็ดเพาะนี่ ม่วนได้พี่น้องเอ้ยหาเห็ดเพาะนี่ก็ได้ มันเล่าใจอีกแบบหนึ่ง นี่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  นี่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 ฮู้ฮู้ฮู้ นี่นี่นี่ ขวานเอาขวานเอา
นี่จะบ่เหยียบมัน
เหยียบกับบ่เป็นหยังดอกมันอยู่ดิน มันบ่แตกง่าย เออนี่นี่เดียว นี่เห็นบ่ เอ้ยเอา
นี่แต่จีโน่บ่โลกขึ้นเลย
เด้สิพอแกงเลยเด้นี่ สิพอแกงแล้ว
บ่สองดอก จีโน่เฮ้ยจีโน่
มีบ่ทางไหนโน่ นี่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  นี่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 
โอ้ยย่างไปย่างมาบ่เห็น
นี่ โอ้เอา นั่นดีนั่นดีนั่นดีนี่เด้นี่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 ขวัญเอาขวัญเอา เออนี่ นี่พร้อมนี่พร้อมนี่พร้อม นั่นเลยโอ้ย
เอาเลย
เออได้หลายเลยดิได้หลายเลยดิ สิพอแกงแล้ว เบิ่งทางนี้ดิ ขี้ดินบ่ได้อัดเลยบ่แถวนี้
อยู่
อิหยังชนะอันนี้แม่นบ่อันนี้ โอ้พอดีอยู่เอ้า
คันน้ำจีโน่มันบ่เคยออกบ่สิ
คันนะ จังว่าคือบ่เคยเด้มีแต่คันนี้กับคันนั่นแหละ สองคันนี่แหละที่เห็นมันออกนะ โอ้นี่โอ้ย มันพังอยู่ขูดๆเบิ่งดู ขูดๆเบิ่งดูมันมีบ่
นี่
น่าเห็นบ่โอ้โห
ขี้ตัวอันนั้นเนาะขี้ดินนี่
ขี้ขี้ดินบ่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยหาเราว่าเฮ็ด
บ่เฮ็ดบ่
เฮ็ดพอบ่
อืม
อ่ะ เด้สิพอแกงแล้วโอ้ย หลาย
จิโน่เอาไปเอาเสียมาขวดไป
หลายคนหาก็จักหน่อยก็พอแกง
นี่ดิ
น่ะเห็นบ่เฮาขุดหามันเห็นเห็นเห็นได้หม่องเฮาเอาน่ะเขาซั่นเขาเจ้าสิควยหาบ่
นะเขาก็บ่ใส่อันใส่เสียมหนึ่งแล้วมันสิเบิด
น่ะเห็นบ่โอ้ย ในใช้หม่องเฮาเอาน่ะควยหาโลด
อ๋อในบ่อนนั้นก็บ่ได้คุยหาแน่นี่
เออ น่ะเห็นบ่
นั่น โอ้ยมันเนาะ
เออน่ะโอ้ย คอยหาเห็นเห็นเด้อ
มันดอกน้อย
ดอกน้อยก็อย่ามันมันจึงบ่ต้องหย่ำกลืนลิบโลด
คืนนั่นโดนเนาะ
กลืนเลย
จีโน่บ่ถือแน่จีโน่เอ้ย
ถุงยางได้ซะ
จีโน่บ่ถือมา
ไม่ใช่
เอ้าก็บ่อนเก่าพุ่นแหละ
ขวัดเบิ่งดูทางนี้ มองเขาเอานี่ขวัดเบิ่งดู ทางเธอมันมีหมู่มัน
มีดอกนี้เนาะมีเสือมัน
มันกำลังเป็นกันนามาเนาะนั่นดีอู้หูย มันบ่ได้น้อยเด้บักใหญ่เลยขวัดเบิ่งขวัดเบิ่ง
แตก
โอ้ยเนาะ แม่นแม่นมันไปนำบ่จักเอออันนี้มันน้อยเนาะ
มีแต่ดอกนี้น้อยเนาะ อืม
มีแต่ดอกน้อยๆเห็นว่ามันก็มีเด้อ สมเขาเจ้าพาขวัดหาน่ะแหล้วหมู่มัน นั่นโอ้
น่ะ โอ้มันน้อยนะ
มันน้อยเนาะตัวน่ะ แตกพอก
มันนาก็เฮ็ดพออันนั้นคือว่า
มันนาคือเห็ดเพาะหนังคือเด้เนาะ
อืม
คือว่าแล้วคันมันอ่อนเห็ดเพาะหนังมันก็แตกคือกันแหละ
อืม
ห้องบ่วงเฮาปาดเจียดเลย
เบิดหน้าหน้าแล้ว
หมดนะขนาดเนาะ ในใช้อีกหมองเฮาเอานะ พอได้แกงอยู่พี่น้องหาไปหามาก็ได้ มันคือบ่เจอเพื่ออยู่โลดเนาะ ผู้เต็มอยู่นี่ เป็นไข่เต็มอยู่นี่โอ้
โอ้ยแต่
แตกบ่
แห้งโพดแห้งโพด
ขวัดเบิ่งขวัดเบิ่ง
อยากได้
พี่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  นี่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 พี่น้องนี่ สองสามอันเลย นั่นแหละโอ้ย
เขากล้อง เต็มกำ
นาน เต็มกำเลยพี่น้องผู้ หมดแล้ว เอ้ยนี่นี่นี่อู้นี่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 โอ้ยพี่พี่พี่โอ้ยพี่โอ้โห
โอ้
โอ้ผู้
จิโน่ไปเอาธงใส่มาไป
ปาดไปเอาเนี่ยมาใส่ด้วย
ไป
ฮู้ฮู้ฮู้
ไปเอาธงมาใส่ผู้ผู้ผู้คนแหละ
ปาดโตโตโหพี่น้องพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่
ผู้
<laughs> บ่ตา
หาไปหามาม่วนได้บ่อัน
หาไปหามาแล้วมันมีใด เขาต้องใจเย็นๆเออควัดเอา
ว้าว
นี่นึงเด้อ
จิโน่เออมา
น่าเห็นบ่เห็นบ่จะ พอแกงเลยเด้ฮะ
มันชงกับบักลายเนี่ย
เออผักติ้วก็เก็บเอาเลยผักติ้วก็นะฮะ
ยิงด่วนน้ำเอื้อย ส่วนส่วนเอาเลย
จับจับ
อู้ใหญ่เนาะโธ่ น่าเห็นบ่ พูน่ะโอ้โห
ทิวเห็ดเปล่าทิวเห็ดแล้ว
ขวัดเบิ่งโลด พูนนะโอ้ยขาดครึ่ง
แน่
อือโอ
แห้งโพด้ขวดแห้งโพดขวดแห้งโพด
ตัวนี้ตัวนี้มันน้อยบ่
ป้าป้าชมแม่
แน่
อืมขยับมา
โอ้ยผม
เอาโลด
มันบ่ใหญ่มึงดอกมึงถมกันเลยโน่
อืม
ไง
เขาเป็นเอาเสียมมาเนาะ
เห็ดพอฝ่ายพี่น้องเห็ดพอฝ่าย นี่ โพนโพนโพนโอ้
แน่
<laughs>
มันสิเบิดจนพอขวด
โดได้หลายเลยเด้ทีเนาะพอแกงเลยเด้ นานโอ้ย ขาดครึ่งขาดครึ่ง
แตก
มันจังบ่ได้พานให้ยากนี่โอ้ยพอดีพอดี
มันจะบ่ได้ยากผ่านั
ม นยังบ่ได้ยากผ่าน
หยำโลด
ยำปั๊วแล้ว นี่นี่อันหนึงเลย เอาโลด เฮาเห็นมันเลยปลาไว้มันก็บ่ใหญ่ดอก
เห็น ผู้น่ะมันลามมาพี่
อืม มันกำลังน้อยอะนะเนาะพอบ่เอาต้น หาเบิ่งอีกดูเฮ้ย ถึงเธอมันบ่ได้เห็นเด้คันบ่เบิ่งคักๆบัดเบิ่งคักๆเพราะว่าภูเต็มอยู่ นึงเธอมันใบอันนี้บ่บังมาเนาะ ใบชมเสียวนี่
ขุดขวดจินุ
<laughs> เห็นบ่เมื่อกี้ยังลบไปลบมาเพราะว่า ภูเต็มอยู่
มันกำลังโนะมันกำลังขี้ใหญ่บอก
เออ กำลังน้อยนะหลายเนาะ อืมแต่เสียดายเนาะกำลังน้อย
กูเก็บเฮ็ดอยู่อะไรมั้นี่
<laughs> กำลังม่วนบ่
เออ จินุว่าขวดไม่สมเสียเนี่ยออกจินุ
ไปแล้ว
ขวดไปขวดมากูบอกเอาหน่อยนี่
มองบ่มีมันก็บ่มีเนาะขวัดหาก็ได้ มันต้องเห็นหมู่มันซะก่อน ยังเหลือหน้าจากให้อันนี้ หนึ่งสองสาม
แล้วตัวไทย
สามให้ พี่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  เอาขวัดเบิ่งขวัดเบิ่ง มันเธอมีหมู่ นี่บ่
เสือเป็นคนไทยเองอะ
นั่นนั่นนั่นเอาเด้อแม่เฮ้ย พูนพูน
ข้าได้ขวด
พูนข้าแต่ขวัดเอา
บ่เห็น เดี๋ยวมันบ่แตก
มึงไปไทยเปลี่ยนแล้วเด้อฮิว คนละคนละไห้
มึงเลยให้เท่านี้ก็ไอ้นี่
อืม อ้ำก็ไปเปลี่ยนเรา
มึงก็บ่บอกลาให้บุ้งนะ
มาแล้วไทยมันแล้วมึงสิกลับขึ้นมาไทยอีกบ่
นี่นะก็ให้นะให้มีนะ
มันก็มีฮอทดอก
อ้าวง่ายยังไงกูหมู่
มีฮอทดอกกระเจียวป่า
อ้า
ใหญ่เอ้ยใหญ่ไม่ได้ใหญ่
นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวป่า
พวกอ้วน เรียกเอาให้พอ
นี่พี่น้อง
แล้วเอาอยู่
ได้หลายเติบพอได้แกงเนาะ พอได้อ้อหนึ่งดู
หาไปหามาสอดน้ำจำเลยดิ
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับเขยหล่าสบายดี